อยากได้อะไรก็พูดตรงๆจะให้เดาทำไมเนี่ยทำตัวแบบนี้ผมจะรู้เหรอ
ฉันอยากได้กระเป๋าใบนี้เนี่ยคุณซื้อให้ปะล่ะ
ไอ้ซื้อน่ะซื้อแต่ทำไมคุณไม่พูดตรงๆกับผมอะ
ฉันก็พูดกับคุณตรงๆไงแต่คุณก็ทำหน้าไม่พอใจอ่ะคุณนี่มันทั้งจนทั้งขี้อวดเลยอ่ะ
ที่รัก ฉันก็อยากได้กระเป๋าใบนั้นเหมือนกันอะนั่นมันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ
กระเป๋าใบนั้นมันแพงเกินไปนะ แต่แพงก็แพงเถอะถ้าเมียผมชอบอะแค่นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว ของดีๆก็ต้องคู่ควรกับคนสวยๆอย่างคุณไง <laughs> เราซื้อกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย ซื้อชุดใหม่ให้คุณด้วยดีไหมเดี๋ยวผมเลือกให้
หลังจากแต่งงานสามีฉันไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เฮ้ยไฟ มึงไหวปะวะ กระเป๋าใบนั้นราคาเท่ากับเงินเดือนมึงทั้งเดือนเลยนะ
มึงไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเมียกูให้กูซื้อกระเป๋าให้อ่ะ ก็เพราะมันแสดงให้เห็นว่ากูเป็นผู้ชายคนเดียวที่เธอไว้ใจและสามารถพึ่งพาได้ไงล่ะนอกจากเนี้ยเขาเหมือนอยากได้กระเป๋าก็จริงเว้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังคิดเผื่อกูอยู่ เวลาเราออกไปไหนด้วยกันเนี่ย กูต้องเป็นคนแบกกระเป๋าใช่ไหมแล้วพอกูแบกกระเป๋าใบเก่าๆเนี่ย คนอื่นก็จะมองกูว่ากูดูแลเมียไม่ดี พอคิดแบบนี้เนี่ย ก็สมควรซื้อกระเป๋าให้เธอแล้ว
เพราะสามีของฉันไม่เพียงแต่ล้างสมองตัวเอง
ไฟแม่มีอั่งเปาซองใหญ่ๆให้ด้วยนะ
ขอบคุณครับแม่ ที่รักผมให้
ดีมากเลยจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวตังไปเก็บก่อนนะคะ
แต่เขาจะล้างสมองทุกคนที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับฉัน
อืมไอ้ลูกโง่ได้เงินมาอยู่ในมือแป๊บเดียวเนี่ยให้เมียไปซะละ
โอ้ยแม่ไม่เข้าใจหรอกตั๊กดีกับผมดีกับครอบครัวเรามากแม่ลองคิดดูสิถ้าผมถือเงินเยอะๆออกไปข้างนอกเนี่ยจะต้องมีผู้หญิงมากมายล้อมรอบตัวผมพวกเขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เงินในมือของผมมา เผลอๆอาจจะวางแผนทำร้ายผมก็ได้ ถึงตอนนั้นน่ะผมจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ไม่เพียงแต่จะถูกเขาโกงเงินอาจจะต้องเสียภรรยากับลูกๆไปด้วยนะแม่ เพราะฉะนั้นน่ะให้ตั๊กเก็บเงินไว้ดีกว่าครับตั๊กคงกลัวว่าผมเนี่ยจะทำอะไรผิดพลาดตั๊กดีกับผมแถมยังดีกับครอบครัวเราด้วยนะแม่
ลูกพูดก็ถูกนะเนี่ย <laughs> เออวันนั้นนะแม่เจอเงินพันหนึ่งวางไว้ใต้แจกันเดี๋ยวแม่เอาไปให้ตั๊กดีกว่า
ไม่เป็นไรครับพันเดียวเอง
ไม่ได้ต้องให้ลูก
แม่ครับไม่เป็นไรหรอกครับจริงๆ
ไม่เอา
ไม่ไม่
นี่เร็วๆกันหน่อยนะเดี๋ยวซักผ้าเสร็จเนี่ยยังมีจานให้ล้างอีก
ได้ครับ
พ่อครับ บ้านอื่นมีแต่แม่ซักเสื้อผ้าล้างจานทำไมแม่ผมตรงกันข้ามอ่ะ
นี่ลูกไม่เข้าใจใช่ไหม ลูกลองคิดดูนะ ถ้าลูกซักเสื้อผ้าให้สะอาดถึงเวลานั้นน่ะแม่ก็จะไปพูดอวดให้คนนอกฟัง แล้วเราก็จะดูดีในสายตาคนอื่น ยิ่งแม่รักเราอ่ะแม่ก็ไม่อยากทิ้งเราไปใช่ไหมล่ะ
งั้นผมต้องซักเสื้อผ้าให้ขาวให้สะอาดใช่ไหมครับ
ใช่รีบซักเลย
คุณพูดไม่รู้เรื่องเลยคุณไม่จับ
ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ฉันมาสายอ่ะ อ้าว แล้วนี่แคนดี้ไม่มาด้วยเหรอ
อย่าพูดถึงแคนดี้เลย ก่อนออกจากบ้านเนี่ย ลูกได้ยินว่าแม่จะออกไปเที่ยว ลูกก็เลยโกรธทันทีเลย แถมยังบอกอย่างนะ ว่าเกลียดแม่มาก
ก็เพราะคุณนั่นแหละที่ชอบพูดเรื่องไม่ดีของฉันให้ลูกฟังอ่ะไอ้เรื่องดีๆเนี่ยคุณก็เอาไปหมดแต่เรื่องไม่ดีก็ไปโยนให้ฉันลูกจะไปเกลียดฉันได้ไงฮะ
พูดดีๆนะ คุณนั่นแหละตัวปัญหา
หยุดทะเลาะกันได้แล้วครับ แม่ครับผมให้แม่ครับ
ขอบใจจ้ะ
คุณนายกับคุณน้าหยุดทะเลาะกันได้แล้วครับครอบครัวผมถ้าพ่อกวนแม่เมื่อไหร่คุณย่าผมก็จะไปซื้อกำไลทองมาให้แม่เลย อาก็ซื้อของขวัญมาง้อน้าดูสิน้าจะได้หายโกรธ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่สมควรได้อะไรสักอย่าง ไม่มีประโยชน์ รู้เงี้ยจ้างแม่บ้านมาดีกว่า
ฉันนี่มันตาบอดจริงเลยที่แต่งงานกับคุณเนี่ย
พูดบ้าอะไรเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วเหรอ เฮ้ยเป็นห่าเลยวะหาย
โอโซน มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าทำไมเมียมึงถึงโมโหมึงแต่ไม่โมโหคนอื่นนะ
ก็เพราะคุณไง คุณเนี่ยมองว่าคนในครอบครัวไม่ดี มันก็เลยทำให้ทุกเรื่องเนี่ยไม่ดีไปด้วย
ไอ้ไฟนี่มันยังไม่โตเลยครับ วันๆเนี่ยโดนเมียล้างสมอง แถมยังมาพูดภูมิใจให้ผมฟังอีกนะครับ หัวหน้าครับ ไอ้ไฟมันสู้ผมไม่ได้หรอก คนขี้ขลาดอย่างมันเนี่ย จะเป็นคนนำทีมได้ยังไง
ผมไม่ได้ล้างสมองตัวเองแล้วคนอื่นนะครับหัวหน้า เพียงแต่ผมเตือนตัวเองตลอดเวลา ว่าความรับผิดชอบที่ควรทำในฐานะสามีคืออะไร
ตักตักตัก นี่เจ้าไฟนะมันซ่อนเงินตักแม่เนี่ยเป็นพยานให้ได้อะ อ๋อแล้วแม่ให้เจ้าไฟเนี่ยนะไปซื้อกำไลทองมาให้ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษไง สวยไหม
กำไรสวยมากเลยค่ะแม่
อยู่ต่อหน้าลูก ผมต้องแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของแม่ในครอบครัว เพื่อเป็นแนวทางให้ลูกรู้จักรักแม่และเคารพผู้หญิงครับ
แม่ไปพักผ่อนนะครับเดี๋ยวผมล้างจานเอง ส่วนเรื่องต้มจืดเนี่ยเดี๋ยวให้พ่อมาทำให้ครับ มีผมกับพ่อแม่ไม่ต้องทำแล้ว
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทัศนคติของผมเอง ที่เป็นตัวกำหนดระดับความสามัคคีของคนในครอบครัว เหมือนคำโบราณที่ว่าไว้ว่าความรักของพ่อแม่ก็จะส่งถึงผม ผมก็จะส่งถึงเมีย แล้วเมียก็จะรักครอบครัวของผมด้วย
กลับมาแล้วเหรอ อ๋อ แม่กับบัตเทอร์หลับไปแล้ว เออคุณ วันนี้เนี่ยฉันพาแม่ไปโรงพยาบาลมา หมอบอกว่าแม่เนี่ยเริ่มหายดีแล้วนะ เดี๋ยวอีกสองสามวันเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็เดินได้แล้ว ส่วนเรื่องประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ย คุณวางใจได้เลยนะ ฉันเนี่ยเปลี่ยนกะเพื่อที่จะไปประชุมวันพรุ่งนี้แล้ว
ขอบคุณนะที่รัก ช่วงนี้ผมงานเยอะมากเลยอะเลยต้องทำโอที ลำบากคุณหน่อยนะ
เราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน ต่างฝ่ายก็ต่างต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ การดูแลครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราทั้งคู่ควรจะทำ ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะ
ที่รัก ผมสัญญาเลยนะ ว่าถ้าผมทำโปรเจกต์นี้สำเร็จแล้วก็ คุณอยากซื้ออะไร หรืออยากไปเที่ยวไหนอะ ผมจะพาคุณไปทุกที่เลย
คุณเป็นยังไงบ้างอะ
คือผม โปรเจกต์สำเร็จแล้ว แถมผมยังได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะ
เย้